เพื่อนๆครับมันมีอาหารกลุ่มหนึ่งที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆอร่อยถูกปากนะครับเราเข้าใจว่ากินแล้วดีแต่จริงๆกินแล้วไม่ดีเลยนะครับอันตรายมากๆแล้วที่สำคัญคือฟังดีๆเลยนะครับเพราะว่าสารพิษเนี่ยจะถูกสะสมอยู่ในร่างกายของเรานะครับหนึ่งในนั้นก็คือนมข้นหวานของโปรดของหลายๆคนเลยโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอาให้เด็กๆกินกันประจำเลยนะครับเพราะว่ามันอร่อยกินง่ายนะครับเด็กๆชอบเพราะมันมีรสหวานเราเข้าใจว่าทำจากนมแต่จริงๆมีส่วนประกอบของนมน้อยมากๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำตาลเยอะมากเลยกินแล้วเนี่ยเด็กจะอ้วนนะครับเรียกว่าคนที่ชอบกินเนี่ยจะมีน้ำหนักตัวเยอะนะครับตัวเกินแล้วก็จะมีปัญหาสุขภาพในอนาคตนั่นเองเพราะทำจากน้ำตาลน้ำตาลเป็นสารพิษสารอันตรายที่พวกเราทราบกันอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายเพราะฉะนั้นแก่ไวครับนะฮะอันที่สองซอสมะเขือเทศ เราเข้าใจว่าทำจากมะเขือเทศซึ่งเป็นผลไม้อย่างหนึ่งนะครับที่เกิดจากต้นไม้นะครับซึ่งมันน่าจะกินแล้วดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีส่วนประกอบของมะเขือเทศน้อยมากๆเลยครับเกิดจากสารเคมีนะครับซะส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากการ ขั้นตอนในการทำนะครับนะในการทำซอสมะเขือเทศเพื่อให้เรารู้สึกว่ากินแล้วมันถูกปากมันเป็นแคทชอปซึ่งสามารถเติมเต็มรสชาติอาหารในอาหารที่เรากินนะครับนั่นแหละก็คือตัวนี้นะครับ มันจะผ่านความร้อนสูงและนานมะเขือเทศนะครับซึ่งมีน้อยอยู่แล้วนะผ่านความร้อนเนี่ยมันจะแทบจะไม่ให้สารอาหารดีๆกับร่างกายเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวนี้แทบจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลยครับนะฮะแล้วก็อันที่สามนะครับมาการีนมาการีนคือไขมันทรานครับที่นะครับเขาเอาทำมาแทนเนยซึ่งราคาสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยมาการีนเนี่ยครับทำจากนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองผ่านกรรมวิธีนะครับที่ทำให้เกิดนะครับเนยเทียมขึ้นมากินแล้วเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับก้อนไขมันไปอุดตันตามผนังหลอดเลือดเรานะครับจะไปเกาะก่อนนะครับแล้วก็จะไปเริ่มขวางเลือดนะครับให้เดินไม่ดีแล้วลองคิดดูนะครับถ้าเส้นเลือดอันนั้นเป็นเส้นเล็กๆมีปัญหาแน่นอนทางหัวใจทางสมองนะครับเป็นโรคหัวใจเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือครับหรืออย่างน้อยเนี่ยเป็นไขมันในเส้นเลือดเยอะนะครับซึ่งอันเนี้ยมีปัญหาส่งต่อความดันเบาหวานแน่นอนนะครับนะครับสุดท้ายไส้กรอกโอ้โหของแบบรวมทุกอย่างของไส้กรอกเลยนะครับก็คือทำจากไนเตรตซึ่งสารอาหารตัวนี้ครับร่างกายเขาขับออกยากมากหรือแทบจะไม่ได้เลยนะครับก็จะสะสมอย่างเดียวสะสมเยอะๆกลายเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นสี่อย่างนี้ต้องระวังดีๆนะครับเราอยากกินเยอะนะครับอันตรายต่อสุขภาพแน่นอน